เด็กร่วงกันเป็นแถว ผู้ปกครองโชว์ภาพเรียนออนไลน์วันแรก สืบเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทางไกลเป็นวันแรก โดยให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ทำการเรียนผ่าน หก ช่องทางการรับชม ได้แก่ ทีวีดิจิตอลช่อง สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบเอ็ด ทีวีดาวเทียม เค ยู Band ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหกถึงสองร้อย ทีวีดาวเทียม C Band ช่อง สามร้อยสามสิบเจ็ดถึงสามร้อยห้าสิบเอ็ด เว็บไซต์ ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ และ YouTube ช่อง ดี แอล ที วี หนึ่ง ถึง ดี แอล ที วี สิบห้า ขณะที่ใน Twitter Hashtag เรียนออนไลน์ ทะยานขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง เนื่องจากเกิดปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเว็บล่ม หรือระบบการสอนนั้นเร็วเกินไป ทำให้จดไม่ทัน หรือระบบการสอนน่าเบื่อกว่าการเรียนในห้องเรียน อีกทั้งโดยมีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ ทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาของการเรียนออนไลน์วันแรก โพสต์ดังต่อไปนี้ เรียนออนไลน์วันแรก ได้ผลดีเกินคาดกันเลยใช่ไหมคะ บ้านนี้จากสิ่งที่คิดผ่านไป ห้า นาที เจอความเป็นจริง ของเล่นเกลื่อนไปจ้า แฮชแท็ก เรียนออนไลน์ แฮชแท็ก อนุบาลสอง เรียนออนไลน์วันแรก บันเทิงมากๆจ้ะแม่จ๋า ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ อีแม่ละเพลีย ไหนจะคนพี่อีก น้องปหนึ่ง พี่ปหก แม่ต้องเป็นครูสอนทั้งสองระดับชั้น บ้านอื่นเป็นไงบ้างคะ บ้านนี้ตามภาพเลยจ้า เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์วันแรก บ้านอื่นเป็นยังไงบ้างคะ ส่วนบ้านนี้ดูแล้วการเรียนออนไลน์ ไม่น่าค่ะ ไม่น่าเป็นห่วง เปล่า ไม่น่ารอด พักก่อน ลูกควรพักก่อน เรียนออนไลน์วันแรก ใครอาการหนักแบบลูกบ้านนี้บ้างคะ